อย่าเรียก
สวัสดีครับวันนี้มารีวิวมะม่วงครับลูกประมาณสัก2 กิโลได้ ดู นี่คือมะม่วงนะครับไม่ใช่มะละกอ
ไอ้ขั้วอยู่ทางนู้นตัวเอง
โอ้โห อะไรมันลูกอะไรมันขนาดนั้น
กับ
ดูเทียบกันหน้า พันธุ์อะไรเนี่ย ฮะ
ไม่รู้ คนเอามายังไม่รู้เลย
นี่คืออันนี้
คนเอามายังไม่รู้เลยไม่กล้าจะกิน
โอ้โห <laughs> อะไรเนี่ย สองมือโอบ มะม่วงครับ mango big super big mango 2 กิโล กินได้ไหมเนี่ย
ได้เลยเดี๋ยวจะให้บอกให้บอกเราใส่กระติกไว้แล้วสอนไม่ต้อง
เดี๋ยว โอเค
อย่า
โอเค
ต้องสตาร์ไว้
เดี๋ยวเขาบอกว่ากินได้ นี่เอามาโชว์ให้ดูก่อนครับลูกมันใหญ่ขนาดนี้
เราจะได้ชิมแล้วก็จะได้รู้ว่า
บ่มให้มันสุกก่อน
โอ้ยเพิ่งเคยเห็นมะม่วงโอ้มะม่วงลูกอะไรขนาดนี้
โอ้ ใครรู้ ว่าพันธุ์อะไรคอมเมนต์มา
เนี่ย เดี๋ยวไปรีวิวกันว่ามัน
เออใครรู้พันธุ์อะไรคอมเมนต์มา
จะเป็นยังไง เอา super mango มาชั่งก่อนนะ2 กิโลจริงๆด้วย นี่กะเอาเนี่ย
เป๊ะเลย
เป๊ะเลย2 กิโลครับลูกนี้ ไม่ได้เห็นตอนปอกมะม่วงลูกเมื่อกี้นะฮะ ลูก2 โลเนี่ย แต่เขาทำมาให้แล้ว นี่ครับ ชิ้นก็ใหญ่อยู่อะ ชิมกันเลย เปรี้ยวๆ
พริกกับเกลือ
เปรี้ยวๆ เปรี้ยวๆต้องกินพริกเกลือ
ฆ่าไปมึงทิ้ง
มันคล้ายมะม่วงอะไรอ่ะว่าสิ
มันแตงกวา มันไม่เหมือน
มันจืดๆเปรี้ยวๆจืดๆ
จืดเลย เป็นแตงกวา
แล้วโอเคจิ้มพริกเกลือก็ใช้ได้นะครับ
อืม
มะม่วงลูก2 โลครับนี่ ชิ้นใหญ่เบอร์หนึ่ง ก็โอเคก็อร่อยดี เนื้อเยอะดีโอเคบ๊ายบาย เจอกันครับ